พี่น้องฮู้จักผักส้มผักขมบ่ค่ะ ผักส้มผักขมผักไฮไก่เนาะ เป็นผักที่เกิดตามธรรมชาติ เกิดนำทุ่งนา เวลาที่เฮาเกี่ยวข้าวออกแล้วจั่งซี้ เหลือแต่ตอเฟือง เหลือดินที่ชุ่มฉ่ำเนาะ ดินที่ชุ่มก็จะมี นี่เริ่มเกิดแล้วจ้ะนี่ เริ่มเกิดแล้ว อีกจักหน่อยพอเป็นต้นใหญ่นี่ ไทบ้านเพิ่นก็จะมาเอาเสียมมาขุดขุดขุดเอาไปไว้อยู่ไว้กินเนาะ แกงใส่ปลาข่อ ผักขม อันนี้จะมีรสขมนี่ อันนี้จะมีรสขมหน่อยๆ เอาแกงใส่ปลา แกงใส่ไก่แซ่บจ้ะ เพิ่นเอิ้นว่าผักขม มันจะมีรสขมหน่อยๆ คล้ายกัน คล้ายกัน อันนี้เป็นผักส้มจ้ะ ผักส้ม อันนี้จะออกรสเปรี้ยว เปรี้ยวหน่อยๆ เพิ่นก็เลยเอิ้นผักส้ม บางเทื่อก็เอิ้นรวมกันเลยว่าเป็นผักส้มผักขม ผักส้มผักขม แต่มีที่สังเกตก็คือ ผักขม ก้านใบเขาจะเป็นสีแดงค่ะพี่น้อง ก้านใบเขาสีแดงเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ เห็นข้อแตกต่างอยู่เนาะจ้ะเนาะ ส่วนผักส้มนี่ ก้านใบเขาสีเขียว ก้านใบก้านยอดลำต้นเขานี่จะสีเขียว อันนี้คือผักส้ม อันนี้คือผักขม ผักขมลำต้นจะแดงจ้ะ ลำต้นจะแดง ส่วนตัวนี้นะเพิ่นเอิ้นผักไฮไก่ บ่รู้ว่าที่อื่นเอิ้นจั่งใดเนาะ อันนี้บ้านยาย บ้านยาย บ้านกก บ้านเค้ายาย กาฬสินธุ์บ่กิน เพิ่นบ่พากิน เฒ่าแม่บ่พากินก็บ่กิน ก็เลยกินบ่เป็น แต่ว่ามาอยู่ตรงนี้นะ เพิ่นเก็บไปแกงใส่กันแหมจ้ะ เพิ่นว่ารสชาติมันจะออกมันๆ บ่ส้มบ่ขม เอิ้นผักไฮไก่ตัวนี้ ผักไฮไก่จ้ะ มันจะเกิดอยู่ ส่วนมากก็จะเกิดร่วมๆ กัน เขาจะมีเม็ดเนาะ มีเมล็ด ซุมหมู่นี้แม่นถืกไฟถืกหยังก็บ่ตาย เพราะว่าเม็ดเพิ่นหล่นลงไปนี่จะไปอยู่ในดินลึกๆ เม็ดเล็กๆ นี่เบิ่งดู เกิดหลายจ้ะ เกิดเป็นหมู่ เป็นแผ่น เป็นแพเนาะ เป็นแพอยู่ เขาเจ้าว่า เจ้าไปเก็บผักส้มผักขมมาแต่ไส ไปเอามาแต่นาแม่ใหญ่คู เป็นแพอยู่ว่าซั่น ตอนแรกก็ว่าเป็นแพนี่คืออะไร บัดมาเบิ่งคือมันเกิดเยอะแยะ เกิดอยู่ใกล้ๆ กัน เวลาเก็บน่ะ เขาเจ้าบางคนเพิ่นก็เอามีดมาจิ้มเอาฮากเขาให้ขาดเนาะ แล้วก็ถอนเอา บางคนเพิ่นก็เอาเสียมเลยจ้ะ เห็นไหม เวลาเขาเกิดนี่สิมีทั้งผักส้ม ผักขม ผักไฮไก่รวมกันอยู่ ข้อสังเกตคือผักไฮไก่นี่มันจะใบออกขนๆ นิดนึง ขนเล็กๆ แต่ว่าผักขมนี่มันจะใบเกลี้ยง ใบเกลี้ยงเลย ใบมันเนาะ อันนี้ต้นเล็กเขา สังเกตเบิ่ง มันจะแตกต่างกันตั้งแต่เกิดน้อยๆ เลยจ้ะ ผักส้มนี่จะ ใบเขียวก้านเขียว ผักขมนี่จ้ะ ใบออกจะมีสีม่วงปนแล้วก็ก้านจะแดงเนาะ อันนี้เล่าสู่ฟัง มาย่างนำท่งนาก็สิเห็นผักธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ๋า นอกจากได้อากาศบริสุทธิ์แล้ว ก็ได้ความเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ หลายสิ่งหลายอย่าง ยายก็เลยชอบมาเดินนำท่งนาดีกว่า ไม่มีอะไรยุ่งยากสมองเลย <laughs> ถ้าไปเดินอยู่หน้าบ้านนี่ใกล้ทางรถ ใกล้ถนน รถไปปืดไปปืดมาเนาะ โอเคนะคะ มาให้ดูเอาธรรมชาติในนาของยายครูนี่มาให้เบิ่ง มาเบิ่งนำกัน <laughs> อาจจะไม่มีสาระ แต่ว่าบางคนที่ไม่เคยรู้จักผักส้มผักขม มื้อนี้ก็ได้มีความรู้เรื่องผักส้มผักขม เบิ่งไปทางพุ้น ทางทิศตะวันออก หมอกก็ยังหนาๆ อยู่คือเก่าจ้ะ เย็นนะคะ มื้อนี้เย็น อากาศเย็น อากาศเย็น โอเคนะคะ ทักทายกันแค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ ไม่ว่าอากาศจะร้อนจะหนาวก็ขอให้ท่านทุกท่านเลยเฮงๆ รวยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ